เดี๋ยวก่อน ไออะเอาเสื้อในมาแค่อันเดียว อันที่ไอใส่อยู่ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย ไอจะต้องไปสอนต่อ
จะเลือก
ถ้าไอถอดตอนนี้เปียก มันก็จะเห็นนม ไอไปสอนวันนี้ไอเตรียมเสื้อมิวสีขาวมา มันก็จะเห็นนมอีก เพราะฉะนั้นไอจะเลือกโป๊ตอนนี้หรือโป๊ตอนหน้า
ปิดปิดปิด พี่ถ่ายเลยค่ะหนูจะนอนว่าไงนะ
กติกาคืออะไรคะ
กติกาคือต้องล้างรถหนึ่งคันให้สะอาดตามมาตรฐานของทางร้านครับ
สองคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
มาตรฐานของร้านคืออะไรเพราะมาตรฐานเราสองคนไม่มี
มาตรฐานของทางร้านก็คือสะอาดเอี่ยมหมดจดไร้ที่ติ
ข้างในและข้างนอกหรือข้างนอกอย่างเดียว
งั้นก็ไม่ ข้างนอกและข้างใน
วันนี้ล้างแค่ข้างนอกอย่างเดียว
โอ้สบายมาก
โอ้สบายมากไอ้ล้างได้เราล้างปั๊บเราจะต้องมีแบบว่าใส่บิกินี่แล้วก็อย่างนี้หรือเปล่าสะบัดผมอุ้ย
สวัสดีค่ะ
you I ไม่ได้เอา hairpiece มาสะบัดผมอะ you ต้องสะบัดผมนะเพื่อให้ครบ
แล้วถ้าไม่ผ่านจะต้องโดนบทลงโทษ
ไม่
ปืนฉีดน้ำยิงใส่
นี่ใส่ใคร
ยิงใส่พี่เกดและป้าตือ
โอ้ยสบาย
หรือให้เจ้าของร้านยิง ฉีดล้างรถนะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่เชิญนั่ง
สวัสดีครับ
ค่ะ
เลยค่ะ
ชื่อพี่เบนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะพี่เบนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่เบนค่ะ
ทำไมร้านเราชื่อ ASGARD
อ่า เมื่อก่อนชอบดูหนังครับ แล้วก็ไปติดหนังเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ครับผม
เออเอออยู่รู้จักเหรอ
รู้จักสิ
เล่าสิ
ก็มันเป็นเรื่องที่มีรถเรื่องที่มีรถเรื่องที่มีรถ
ไม่มีไม่มีรถ
ไม่มีหรอก
ไม่มีรถ
อ๋อที่เป็นอาบอบนวดผู้ชายเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับคนละที่กัน
นี่เป็นบาร์โฮสเหรอคะ
บาร์โฮสโอ้ขอโทษที่เป็นบาร์โฮสอันนั้นคือ
อันนั้นอยู่เหม่งจ่าย
ASGARD แม่งจ่าย
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือ ASGARD อะไรพี่
ค่ะ
อันนี้ car care ใช่ครับ
คาแคร์
เดี๋ยวนะคะพี่เบนหาวันนี้เนี่ยเรา
ต้องทำยังไง
เราจะต้องมาล้างรถ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วมาตรฐานของร้านคืออะไร
ก็
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าสูงร้อยแปดสิบกว่ากว่าชอบมาชอบมา
อันนั้นน่าจะเป็นสเปคนะไม่ใช่มาตรฐาน
งั้นก็ป้าก็ตกกระป๋องแล้วแหละเพราะว่าผิดตั้งแต่
เตี้ย
สูงร้อยแปดสิบก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้วค่ะแล้วไงต่อ
ก็ เบื้องต้นนะฮะทางร้านจะมีมาตรฐานหลักๆก็ซุ้มล้อล้อแม็กนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกระจังหน้าที่เป็นจุดที่เป็นพลาสติกต่างๆอันนี้เราจะเน้นเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความเงา
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเกิดจุดที่เป็นพวกล้อหรือพลาสติกต่างๆมันมีความเงาไม่เอาครับ <laughs> ไม่ทานนะถ้าเกิดมันมันเงามันสวยเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้น
ของมิกกี้
ก่อนนะฟังนะไม่ต้องถามแล้วไปถึงก็ล้างรีบล้างรีบเช็ดแล้วก็กลับบ้าน
<laughs>
เดี๋ยวก่อน I อะเอาเสื้อในมาแค่อันเดียวอันที่ I ใส่อยู่แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย I จะต้องไปสอนต่อ
แล้วยูจะยืมเสื้อในไอ
ไม่ก็คือ I มีอยู่แค่อันเดียวไง
ยูจะเลือก
ถ้า I ถอดตอนนี้เปียก มันก็จะเห็นนม I ไปสอนวันนี้ I เตรียมเสื้อมิวสีขาวมา มันก็จะเห็นนมอีกเพราะฉะนั้น I จะเลือกโป๊ตอนนี้หรือโป๊ตอนหน้า
ไอคิดว่ายูทำอย่างนี้ไปเลย ไม่โป๊ปิดอันนี้ปิดหัวนม
เหรอ ปิดหัวนมขอบคุณมาก
<laughs> มาไอพร้อมไอจะกินนี่อยู่ให้แหละอันนี้คืออะไรคะ
เป็นโฟมล้างรถครับกดค้างไว้เลยไม่ต้องปล่อย
ล้างหน้าได้ไหมคะ
กดล้างหน้าล้างหน้า
ได้ค่ะเอาไหม
อ่ะมา
<laughs>
แล้วแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นของปืนฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ
ใช่ครับ
โอเค
พี่หนูเป็นคนฉีดน้ำก็แล้วกัน
พอหยิบ แล้วหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ ชี้ไปที่ตัวรถแล้วก็กดสวิตช์สีเขียวปืนก็ปืนก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ
โอ้ยพี่ โอเค
แล้วก็กดสวิตช์สีแดงเพื่อปิด
ให้หยุด
ใช่ครับ
โอเคสีเขียวไหนดู
แล้วก็ปลอดภัย
อยู่ไปอยู่บอกว่าอยู่จะฉีดสบู่
ไม่เอา อยู่ไม่เอาไอจะ
เดี๋ยวก่อนไอจะรอก่อนแป๊บ้นึง
ไอจะฉีดนำอ่ะลูกกดสวิตช์
พร้อมยัง
พร้อม โดรถไม่ใช่พื้น ไอต้องล้างพื้นก่อนที่ไอจะทำความสะอาด รถอยู่สกปรกมาก หยุดจะรีบล้างโฟมไปทำไมไอกำลังล้างน้ำอยู่ ถ้าไอตามอยู่ไง ว้ายเดี๋ยวก่อน
ปิดปิดปิด
อะไร อะไร มานี่มาเอาอันนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน มาแล้ว
กดก่อน
มาอย่าพึ่งอันนี้ก่อน
ทำไม
ใส่เร็วดิ เร็วใส่เร็วดิวางก่อนวาง ใส่เพิ่ม I อะเอาเสื้อในมาแค่อันเดียว อันที่ I ใส่อยู่แล้วเนี่ย I จะต้องไปสอนต่อ
ไม่ เดี๋ยวไม่เสร็จโดนลงโทษอีกล้างแล้วนะ เดี๋ยวมาล้างตู้ก่อนแล้ว ล้างตู้ก่อนแล้ว
อันนี้ก่อนอย่าเพิ่งป้าอย่าเพิ่ง
บอกว่าอย่าพูด ไอ้ล้างแล้วนี่ไอ้ทำความสะอาดนะ
อย่าเพิ่ง อ้าย หน่อย อ้าว ป้า บอกว่าอย่าเพิ่ง
พอแล้วนะไอ้ไม่ขัดรถแล้วขัดล้อแล้วนะ เด็กไอ้ก็ล้างอยู่ก็เอาแฟบอยู่ก็เอาแบบว่าแชมพูมาลงไอ้ก็ล้างน้ำอยู่นั่นแหละ พอแล้วเกด เกดมันยังไม่สะอาด พอแล้ว ไอ้ขอฉีดบ้างไม่เอา ไอ้จะฉีดของไอ้ เลิกไม่เล่นละ ก็หยุดจะฉีดทำไม อ่ะไอ้กด อ่ะไอ้กดให้ ไม่ไอมีพลังพิเศษสมมติว่าไอได้แบบว่าเอ็กเป็นเอ็กเป็นยูจีนะหนึ่งสองสาม เย้ เย้ อยู่ดูสิไอมีพลังพิเศษ พอแล้ว
ทำไมตัวเปียกแบบนั้นน่ะ
ไม่เสร็จโดนลงโทษอีกนะรถอ่ะ เย้ เข้ามาทำไม กลับบ้านไป หยุด ส้มหยุดนี่ ไว้ ส้มหยุด หยุดส้มหยุด ทำไมจะต้องมาเช็ดรถลูกเกด
ก็ป้าทำรถเขาเป็นรอย
ไม่
ป้าพี่มงคลอยู่ไหนไล่ออกแล้วเหรอ
ไอไม่อยากเช็ดรถละ
ป้า
ฮะ
พี่มงคลไปไหนไล่ออกแล้วเหรอ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ต่อไปไอรู้แล้วว่าไอจะไม่ยุ่งกับพี่มงคลแล้วเพราะว่าพี่มงคลชอบมาเช็ดรถตอนเช้า พี่มงคลหนูขอโทษนะที่เวลาหนูจะรีบไปแล้วพี่มงคลจะเช็ดรถหนูต่อไปหนูจะไม่ว่าพี่มงคลแล้ว ไอเอานี่ไปเช็ดหน้าตัวเองแล้วอะ
เช็ดอีก เช็ดบ่อยๆแล้วสวย เช็ดบ่อยๆแล้วสวยเช็ดอีก
ผมไม่แห้งอยากยูดูผมไม่แห้ง ผมไม่แห้งยังอยู่เช็ดผมไม่ไอด้วยสิ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ดู
ขอใช้ผ้าเช็ดรถก่อนแล้วเดี๋ยวไอจะเอาผ้ามาเช็ดผม
ผมไม่แห้ง
เหมือนไก่อะเหมือนไก่เหมือนทวิตตี้เบิร์ดอะ
เหมือนทวิตตี้ ดู
เหมือนทวิตตี้อะ
ผมไอแห้งก็ยัง
เสร็จยังครับ
จะถาม
เสร็จแล้วค่ะพี่
<laughs> โอ้โหพี่เก็บอาบน้ำที่ไหนมาครับเนี่ย
เหนื่อยมากเลยเนี่ย
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วค่ะพี่จะเอาอะไรกับหนูอีกคะ
เออ
มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ <laughs> เช็ดเองเลยเหรอ
เอาเช็ดเองค่ะเช็ดเองค่ะเช็ดเองค่ะค่ะ
เช็ดเองไงเหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่ให้หนูผ่านเถอะหนูอยากกลับบ้านแล้ว
นี่ตรงนี้ยังมีขี้ดินอยู่เลยเนี่ย
พี่ไม่เอาไม่ไม่
นี่ยังมีขี้ดินอยู่เลย
พี่ผ่านแล้วจบ
เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเมตตาป้าแกหน่อยนะฮะป้าแกป่วยดูดูวันนี้ป้าแกป่วยเดี๋ยวเมตตาหน่อยเดี๋ยววันนี้ถือว่าเป็นมือใหม่นะเดี๋ยวถือถือว่าเป็นมือใหม่เดี๋ยวให้ผ่านไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ผ่านไป
แย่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  ตัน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  พี่วันนี้ขอบคุณนะคะให้หนูมาล้างรถนะคะ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
แล้วจำไว้นะคะ
จำไว้นะครับว่า
ว่าเวรกรรมมันต้องตามทันมาค่ะ
<laughs>
ต้องขอบคุณ ASGARD Car Care ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้เรามาล้างรถเกต
เดี๋ยวจ่ายตังค์ด้วยนะครับปิดปิดท้ายแล้วจ่ายตังค์ด้วย
เดี๋ยวเก็บที่ป้าเลย
ที่นี่นะคะใครต้อง
พี่เดี๋ยวนะพี่มีแบบว่าเป็นโปรโมชั่นแบบรายปีมา
ไม่นี่ไงก็กำลังจะบอกว่า
รายปีไม่มี
แอสกาสาขากรุงเทพมหานครนะคะคุณค่ะมาที่นี่นะคะเขาเคลือบสีนะคะล้างรถนะคะเธอแล้วก็เคลือบบริการเคลือบแก้วนะคะแล้วก็ติดฟิล์มนะคะใสสำหรับแบบว่ารอยรถยนต์ติดหมดทุกอย่างเลยนะคะคุณค่ะ
โอ้โห
พูดเลยนะคะว่าที่นี่ดีหมดค่ะคุณค่ะบริการเช็ดบ้านเช็ดรถอาบน้ำหมาอาบน้ำแมวค่ะ
เดี๋ยวเช็ดบ้านไม่มีแล้วเช็ดบ้านเช็ดรถเช็ดรถอย่างเดียวครับ
เอานึกว่าบริการเสริมมาที่ ASGARD นะคะสาขากรุงเทพมหานคร
ใช่เหรอ
อมรรัตนโกสินทร์มหินทราดิลก
ครับ
พูดดีๆสาขาอะไรนะคะ
อยู่ซอยสหการประมูลครับสาขากรุงเทพจริงๆมีสองสาขามีพัทยาแล้วก็ที่นี่
อ่าพัทยาเจอกัน
อ่า ไปใกล้ที่ไหนเจอกันนะครั้งต่อไปเราจะไปพัทยา
<laughs> ยินดีเลยครับ ไปเองนะครับผมไม่ไปด้วย
ไม่ไปแล้วค่ะ
มาไม่ไปอ่ะ
ไปแล้ว ใครเป็นคนคิดล่ะให้มาล้างรถอ่ะ
สกรีนพื้นที่ด้านในครับมันจะกระทบต่อ
จะล้างรถเหรอคะค่ะอ่ะลุกขึ้นสิจะรับลูกค้าพี่เอารถมาล้างใช่ไหมคะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้พี่มาแก้ฟิล์ม
อ๋อแก้ฟรี
อ๋อ
ได้เดี๋ยวติดให้ค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาติดฟิล์มให้นะคะ เดี๋ยวชื่อ ASGARD ไอ้นึกว่าเป็นบาร์โฮสอะ ชื่อชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกันชื่อ ASGARD นี่นะคะก็เที่ยวเสร็จแล้วก็นี่นะคะดีเหมือนกันนะคะเราก็จะเป็นเอาเปลี่ยนผ้า ไม่ใช่ เดี๋ยวจะ จะเช็ดล้อมาเมื่อกี้นี้
มามีเหงื่อ
อ๋อมึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ลูกเกดไม่ทำอะไรเลยรู้ป่ะหนูเหนื่อยมากหนูทำคนเดียว